สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมานำเสนอเครื่องรุ่นใหม่นะครับ ตัวเครื่องเป็นตัวเครื่องรุ่นเก่านะครับก็คือรุ่นที่ยังมีขายอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นช่วงเครื่องยุคแรก ๆ ที่เราเริ่มนำมาทำเครื่องเชื่อมโม นะฮะภายใต้แบรนด์เครื่องสกายทูนะครับ นะฮะก็เราก็จะใช้ตัวนี้กับเมื่อก่อนก็จะมีตัวทรงแนวตั้งเป็นสีแดงนะฮะกับแนวนอนสีเทานะฮะเราก็จะเอามาทำเครื่องฟื้นฟูกันตลอด นะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ย จะเป็นเครื่องที่เป็น รูปแบบการปรับแรงดันแบบอิสระ หรือที่เรียกกันว่าปรับโวลต์อิสระนะครับ นะฮะหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบล็อกโวลต์นะครับ ระบบล็อกโวลต์นะครับ หลายๆคนอาจจะงงเอ๊ะล็อกโวลต์คืออะไรอ่ะระบบล็อกโวลต์ก็คือเป็นการล็อกแรงดันหรือว่าล็อกโวลต์มันไว้เลย เวลาเรา ชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ เปิดขึ้นมา ตัวนี้แรงดันเริ่มต้นที่ 2 โวลต์ 2.1 โวลต์นะครับ นะฮะจะก็ยิงเซลล์ได้นะ ยิงเซลล์ได้แต่แอมป์จะออกสูงหน่อย นะครับ ถึงเราล็อกโวลต์เนี่ยผมจะไปล็อกสัก 14 โวลต์อ่ะผมก็บิดไป 14 โวลต์ ผมก็ตั้งไว้เลย 14 โวลต์อย่างเงี้ย หรือจะลงมาหน่อย 12 โวลต์กว่า 12.7 12.8 โวลต์อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราไม่จำเป็นต้องตั้งโวลต์ไว้ก่อนคีบแบตนะครับ ก็คือเราคีบแบตปกติเลยครับ โวลต์มันชนถึงกันเองนะฮะ พอโวลต์มันถึงค่าของมันมันก็จะ เริ่มกินแอมป์ของมันเองอย่างเงี้ยนะครับ แบตเตอรี่มี 12.9 แบตเตอรี่มันเต็มอยู่แล้วนะครับ ระบบล็อกโวลต์ดียังไงนะครับ ระบบล็อกโวลต์ก็คือเป็นเครื่องที่เราสามารถคีบทิ้งไว้ได้นะโดยไม่ต้องนั่งเฝ้านะครับ นะคีบทิ้งไว้ได้โดยไม่ต้องนั่งเฝ้าแล้ว โวลต์มันจะไม่ peak ขึ้นไปนะฮะโวลต์มันจะอยู่แค่ไหนแค่นั้นเลยนะครับ เราตั้งไว้ 14 โวลต์ก็อยู่ที่ 14 โวลต์เลยนะครับ เราตั้งไว้ 13.8 มันก็อยู่ 13.8 เลยนะครับ นะมันจะไม่ไหลไม่มีการไหลจนแบตร้อน นะฮะบางคน ใช้เครื่องที่เป็นระบบ Auto Detect Volt หรือว่าโวลต์ลอยนะฮะเครื่องที่เป็นระบบโวลต์ลอยเนี่ย นะคีบทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ บางคนคีบทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วตั้งอาจจะตั้งสัก 5 แอมป์ พอตื่นเช้ามามัน peak ขึ้นไปเนี่ย ตอนตั้งอาจจะตั้งไว้สัก 5 แอมป์ประมาณ 14 โวลต์อะไรเงี้ย 5 แอมป์ พอตอนเช้าตื่นขึ้นมามันโดดไป 17-18 โวลต์นะฮะแอมป์มันขึ้นไปแอมป์มันก็จะไหลตามกันขึ้นไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับ นะมันก็จะทำให้แบตเตอรี่มันร้อนนะแบตเตอรี่ร้อนแล้วก็แบตเตอรี่ก็จะเสียหายนะอันนั้นคือข้อเสียของระบบ Auto Detect Volt แต่ Auto Detect Volt ก็คือมีข้อดีตรงที่ว่ามันดันแบตได้เร็วกว่าระบบปรับโวลต์อิสระนะมันมีหน้าที่ต่างกันนะมันมีหน้าที่ต่างกันนะระบบปรับโวลต์อิสระเนี่ยมันเหมาะกับการที่เราจะเอาไปคีบทิ้งเคี่ยวกดไว้เฉยๆนะไม่ใช่ดันแบตนะฮะอันนี้เอาไปเคี่ยวกดนะเหมาะกับการนำไปเคี่ยวกดนะนำไปชาร์จเคี่ยวนวดทิ้งไว้แบตที่มีปฏิกิริยาดีแล้วเราเอาไปเคี่ยวนวดทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับนะฮะให้กรดมันเข้มขึ้นนะฮะอันนี้ผมก็ปรับไปสักอะไรหลุดเอ่ย ปากคีบหลุดไหมเอ่ยปากคีบจะหลุดนี่มาแล้วนะเราก็สังเกตที่เข็มแอมป์นะครับนะเราจะชาร์จไว้กี่แอมป์เราก็ดูที่แอมป์ก่อน ตอนตั้งค่าเราดูที่แอมป์ก่อนว่าเราจะเดินกระแสไว้กี่แอมป์นะฮะอย่างตัวเนี้ยผมจะตั้งไว้สัก5แอมป์เนี่ยแบตมันเต็มแล้วฮะแบตมันเต็มแล้วแล้วแอมป์มันจะลงเร็วนะฮะแอมป์มันจะไหลลงเร็วแต่โวลต์มันจะไม่ลงนะโวลต์มันจะอยู่เท่าเดิมเลย 15.5 คือ 15.5 เป๊ะเลยแต่แอมป์มันจะไหลลงไปเรื่อยๆนะฮะแอมป์มันจะไหลลงไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้คือข้อดีของเครื่องระบบปรับโวลต์อิสระนะฮะมีระบบพันกระแทกสามารถใช้ได้เช่นกันนะฮะระบบพันกระแทกนะครับนะเอาไว้กระแทกแบตตันได้เหมือนกันนะครับ ใครจะเอาไปกระแทกแบตตันเอาไปดันแบตก็ดันได้นะครับ ไม่ใช่ว่าปรับโวลต์อิสระจะดันไม่ได้นะฮะก็ดันได้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเราต้องปรับวิธีการปรับตั้งนิดหน่อยนะฮะจากเดิมเป็นระบบล็อกแอมป์นะในเครื่อง Auto Detect Volt มันจะเป็นล็อกแอมป์เราตั้งไว้แอมป์เท่าไหร่มันอยู่เท่านั้น แล้วโวลต์มันไหลขึ้น แต่ระบบล็อกโวลต์เนี่ยก็คือเราตั้งโวลต์ไว้เท่าไหร่มันอยู่เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวปิดนี้ก่อนเนี่ยเราตั้งโวลต์ไว้ 15.6 มันก็อยู่ 15.6 อย่างนี้เลย แล้วแอมป์มันจะไหลลงนะฮะมันจะไม่มีอาการแบต peak แบตร้อนแบต overcharge นะครับ ซึ่งมันจะปลอดภัยกับสำหรับคนที่ไม่มีเวลามานั่งเฝ้านะครับ หรือคนที่จะเอาไปใช้ไว้ใช้ประจำบ้านนะครับ เอาไว้ใช้ประจำบ้าน เอาไว้ใช้ชาร์จแบตรถตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาไว้ฟื้นฟูแบตรถตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ได้ทำร้านอะไรเงี้ย ก็จะแนะนำเป็นเครื่องแบบนี้จะเหมาะสมมากกว่านะครับ เห็นไหมฮะแอมมันลดลงไปเรื่อยๆครับเพราะว่าแบตมันเต็มแล้วจริงๆเนี่ย ถ้าผมปรับแรงดันลงมาให้เท่าสัก ไดชาร์จเนี่ยมันก็จะไม่ชาร์จละเห็นไหม เนี่ย มันก็จะเหลือ 0.9 เงี้ย เพราะว่าแบตมันเต็มแล้วนะครับ แบตยังไม่ได้คลายประจุก่อนเอามา test นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ครับผมปลดออกก่อน <coughs> โวลต์ต่ำสุดนะครับ2โวลต์นะครับ 2.1 โวลต์นะครับ โวลต์สูงสุดนะฮะผมเร่งไปเลย ปั๊บ สูงสุดนะครับ หน้าจอตอบสนองช้านิดนึง30โวลต์นะครับ30 31โวลต์ นะฮะ อันนี้คือโวลต์สูงสุด แล้วก็อันนี้คือโวลต์ต่ำสุด เราก็สามารถใช้กับอุปกรณ์อย่างอื่นที่ใช้ไฟจำกัดอย่างเราใช้กับอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่12โวลต์ นะฮะ12โวลต์เราก็ตั้งให้มันได้12โวลต์ นะ เอาไปใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นระบบ12โวลต์เราก็ต่อบวกลบให้ถูกต้องแค่นั้นครับก็ใช้ได้ครับ ก็ใช้ได้เปรียบเสมือนหม้อแปลงตัวหนึ่งก็ได้นะครับแต่ไม่แนะนำให้เอาไปเล่นเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพราะว่าพวกนี้แอมมันไม่พอนะครับ นะแอมมันไม่พอนะครับ แอมมันจะถูกเบรกไว้ที่ประมาณ40แอมมันก็ตัดแล้ว นะฮะถ้าใครจะเล่นเครื่องเสียงแนะนำไปซื้อพวก switching power supply ดีกว่านะครับอย่าเอาเครื่องเชื่อมโมไปต่อเลยครับพังนะฮะ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบปรับแรงดันอิสระนะครับ ยิงเซลล์ได้นะครับยิงเซลล์ได้ ยิงเซลล์ได้ชาร์จทิ้งแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนได้ล็อกโวลต์นะตั้งโวลต์ให้ไม่สูงมากนัก นะตั้งโวลต์อาจจะตั้งสัก 13.8 14.2 อะไรก็แล้วแต่ก็ดูที่โวลต์ของไดชาร์จเราว่ามันมาเท่าไหร่ ถ้ามาสัก 14.5 14.8 เราก็เดินไปประมาณนั้นก็ได้นะครับ พวกนี้ก็ จะ ป้องกันเรื่องของแอม peak โวลต์ peak แอม peak นะครับ จนแบตร้อนแบตเสียนะครับแบตบวมอะไรเงี้ยนะฮะ ถ้าเราไม่ได้เฝ้าตัวนี้ก็คือแก้ปัญหาตรงนั้นไปไม่ต้องเฝ้านะครับ โอเคนะครับก็คือมันเครื่องรุ่นนี้ฟังก์ชันมันไม่มีอะไรมากมีตัวปรับโวลต์กับ พันกระแทกแค่นั้นเองนะครับใช้งานง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากนะฮะราคาก็ 2,000 กว่าบาทนะครับ นะฮะก็ ไม่แพงนะครับ ไม่ใช่รุ่นใหญ่รุ่นโตนะเหมาะกับเป็นเครื่องสามัญประจำบ้านนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันไว้ด้วยนะครับนะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ